อันนี้คืออะไรครับคุณแม่
สะเดา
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 กับ
กับยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัสนะครับยูคาลิปตัสก็จะมี
อันแก่ๆที่มีดอกมีเมล็ดใบแก่ๆ
อันแก่ที่มีเมล็ดเนาะ อืมใบแก่ๆ ส่วนสะเดาก็ใบแก่เหมือนกัน
ใบแก่เหมือนกัน
วันนี้คุณแม่จะทำอะไรครับ
จะเอาไปต้มแล้วมายิงให้ลูกวัว ให้ยาเป็นยากันยุง
อ๋อเป็นยาไล่แมลง
ยาไล่แมลง
สามารถที่จะใส่ต้นไม้ได้ด้วยใช่ไหม
ใช้ต้นไม้ก็ได้ไม่ให้พวกนอนเพลี้ยอะไรมันมา
อืม
เจาะ
ครับผม
ต้น
ก็ใช้ใบสะเดา
สะเดาเก็บสะเดาสดกับ
สด กับใบยูคาลิปตัสสด
สด
เอาไปต้ม
เอาไปต้ม
ให้มัน
ให้น้ำมันออกให้ให้มันออกให้มันออกมาเป็นสีเขียวๆแล้วก็เอามา
ใช้งาน
ใช้งานได้เลย
อ่ะโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมขั้นตอนวิธีการทำ นะครับสมุนไพรไล่ยุงแล้วกันไปชมกันครับ ตอนนี้นะผู้ชมครับเรากำลังจะต้ม ใบสะเดากับใบยูคาลิปตัสนะครับเพื่อเอาน้ำระเหยของมันนะครับ ไปพ่นไล่ยุงนะครับก็ต้มให้มันสุกแม่เนาะ
ครับ
ให้มันให้มัน
ให้มันให้มันน้ำมันออกมาเป็นสีเขียวอ่ะ
ให้น้ำออกมาเป็นสีเขียวนะครับเราถึงจะเอาไปใช้งานก็คือเอาไปพ่นบนตัววัว
พ่น
หรือไม่ก็พ่นบนพวกพืชผักผลไม้เนาะ
อืมได้
เพื่อป้องกันเพลี้ยป้องกันแมลงนะครับเพราะว่าใบยูคาลิปตัสกับ
เพลี้ยแมลง
ใบสะเดามันมีกลิ่นฉุนนะผู้ชมครับ
สะเดา กินแล้วมันขม
ขมอ่ะโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราต้มเสร็จแล้วกันนะครับตอนนี้นะผู้ชมครับก็ได้น้ำ ตามต้องการแล้วนะผู้ชมครับสีก็จะออกประมาณสีน้ำตาลนะครับเสร็จแล้วก็จะกรอกใส่ ขวด ที่มีหัวฉีดนะผู้ชมเป็นคล้ายๆกับสเปรย์นะครับสเปรย์พ่นฝอยละอองเนี่ยครับ เนี่ยผู้ชมครับใส่อย่างนี้เลยต้องรอให้เย็นก่อนนะครับต้องรอให้เย็นก่อนแล้วค่อยกรอก กลิ่นค่อนข้างที่จะฉุนเลยนะผู้ชมครับ อ่ะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดู เนี่ยผู้ชมครับเสร็จแล้วก็ พ่นนะครับพ่นที่ ใบมันนะแม่เนาะ
อืมบนที่ใบ
อันนี้ก็เป็นการ
บนใต้ใบ
ไล่เพลี้ยไล่พวกแมลงได้เลยนะผู้ชมครับพ่นใต้ใบ พ่นให้มันชุ่มเลยนะครับเพราะมันเป็นของฟรี เนี่ยผู้ชมครับอันนี้คือเอามาพ่นพวก ผลไม้นี่ก็คือ นะครับเอามาพ่นใบที่เป็น ใบผลไม้ที่แมลงชอบมาเจาะใบนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปพ่น ลูกวัวให้ดูครับไปชมกันครับ
เวลาพ่นพ่นใส่ตัวนะคะอย่าพ่นใส่ตาเพราะมันจะเข้า ตาวัวเป็นอันตราย
อ่ะผู้ชมครับนี่ครับเมื่อได้น้ำมาแล้วก็ พ่นบนตัว วัวลักษณะนี้แม่เนาะ
อืมพ่นอย่างนี้แหละพ่นให้มันทั่วให้
อืม พ่นกันยุงใช่ไหม
กันยุง
อืม